สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพล ดิบุญมี ณ ชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังการติดตามนะครับข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะฮะในส่วนของช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยก็ได้มีการประกาศยุบสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็มีหลายคนนะครับก็ให้การติดตามเป็นอย่างมากนะครับคุณผู้ฟังว่าในส่วนของช่วงต่อไปหลังจากการประกาศยุบสภาแล้วจะเป็นขั้นตอนใดต่อไปนะครับ ในส่วนของข่าวจากเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการเผยแพร่นะครับพระราชกฤษฎีกานะครับยุบสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2566 ให้ถือว่าวันประกาศราชกิจจานุเบกษานะครับนั่นก็คือวันที่ 20 ที่ผ่านมาเป็นวันยุบสภานะครับหมายความว่ากกต.นะครับก็ต้องมีการออกประกาศกำหนดวันเลือกตั้งและวันรับสมัครสสนะครับภายในวันที่ 25 มีนาคมที่จะมาถึงนี้นะครับโดยเนื้อหาในราชกิจจานุเบกษานะครับซึ่งให้ไว้นะครับในวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาและนับเป็นปีที่ 8 นะครับในราชการปัจจุบันระบุว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่าด้วยนายกรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลว่าตามที่สภาผู้แทนราษฎรได้ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 และนับบัดนี้ได้ปิดสมัยประชุมสามัญประจำปีที่ 4 อันเป็นปีสุดท้ายของอายุสภาผู้แทนราษฎรแล้วสมควรยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอันเป็นการคืนอำนาจการตัดสินใจทางการเมืองให้แก่ประชาชนโดยเร็วเพื่อให้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขดำเนินไปอย่างต่อเนื่องโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 103 และมาตรา 175 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชกฤษฎีกาขึ้นไว้ดังต่อไปนี้ มาตราที่ 1 พระราชกฤษฎีกานี้เรียกว่าพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2566 มาตราที่ 2 พระราชกฤษฎีกานี้ให้บังคับใช้ตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปมาตราที่ 3 ให้ยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไปมาตราที่ 4 ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปในวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดซึ่งต้องไม่น้อยกว่า 45 วันแต่ไม่เกิน 60 วันนับตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกานี้บังคับใช้ มาตราที่ 5 ให้ประธานกรรมการการเลือกตั้งรักษาการตามพระราชกฤษฎีกานี้ผู้รับสนองพระบรมราชโองการคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและลำดับต่อไปครับคุณผู้ฟังในส่วนของการประเมินสถานการณ์การเลือกตั้งครับคุณผู้ฟังหลายๆคนก็ต้องมีการติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งประเมินไทม์ไลน์การเลือกตั้งนะครับคุณผู้ฟังสำหรับสภาผู้แทนราษฎรชุดปัจจุบันนะครับครบวาระจริงๆแล้วเนี่ยคือวันที่23มีนาคมนะครับคุณผู้ฟังแต่ทางกกต.เองนะครับก็ต้องมีการกำหนดวันเลือกตั้งนะครับภายใน 45-60 วันตามรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 103 ซึ่งภายใน 5 วันนะครับนับตั้งแต่นะครับมีพระราชกฤษฎีกายุบสภากกต.ก็ต้องมีการประกาศกำหนดวันเลือกตั้งทั่วไปและวันสมัครรับเลือกตั้งนะครับในราชกิจจานุเบกษาส่วนผู้ประสงค์นะครับที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งสสต้องสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนะครับภายใน30วันโดยทางด้านของนายสมชัยศรีสุทธิยากรประธานยุทธศาสตร์ชาติขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยนะครับและอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งอธิบายนะครับว่าหากยุบสภาในวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาการเลือกตั้งนะครับจะเป็นวันที่ 14 พฤษภาคมหรือ 55 วันหลังจากยุบสภาการรับสมัครเขตวันแรกนะครับน่าจะเริ่มในวันที่ 3 เมษายนและรับสมัครบัญชีรายชื่อวันแรกน่าจะเป็นวันที่ 4 เมษายนโดยแต่ถ้าหากมีการกำหนดนะครับในวันที่ 7 พฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้งตามปฏิทินเดิมนะครับของทางกกต.เท่ากับว่านะครับพรรคการเมืองจะมีเวลาหาเสียงเพียง 48 วันแต่ถ้าหากกำหนดในวันที่ 14 พฤษภาคมจะมีเวลาหาเสียงนะครับ 55 วันนั่นเองโดยทางด้านในส่วนของงบประมาณนะครับการจัดการเลือกตั้งนะครับทางครม.อนุมัติวงเงินรวมกว่า 5,945 ล้านบาทเป็นสัดส่วนของการค่าใช้จ่ายภารกิจนะครับที่สำนักงานกกต.ดำเนินการนะครับ 5,100 ล้านบาทสำนักงานงบประมาณนะครับได้มีการจัดสรรนะครับให้ประมาณกว่า 4,600 ล้านบาทคิดเป็น80%นะครับของวงเงินที่ขอไปส่วนงบประมาณนะครับของหน่วยสนับสนุนนะครับทางด้านของสำนักงานงบประมาณจะมีการจัดสรรตรงไปยังหน่วยดังกล่าวต่อไปด้วยนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อคุณผู้ฟังในช่วงนี้เองนะครับก็อาจจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าพรรคการเมืองหลายพรรคนะครับก็ได้มีการเนี่ยออกมาหาเสียงในแต่ละพื้นที่โดยนะครับก็ต้องดูนะครับว่านโยบายแต่ละพรรคเนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกนั่นก็คือพี่น้องประชาชนนะครับที่รับฟังอยู่หรือว่าคุณผู้ฟังทุกท่านนั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากเราเองเนี่ยต้องมีการรักษาสิทธิ์รักษาเสียงของพวกเราอยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างไรต่อไปก็ขึ้นอยู่กับปลายปากกาหรือขึ้นอยู่กับเสียงของคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ไปใช้เสียงกันนะครับคุณผู้ฟัง อีกหนึ่งข่าวครับคุณผู้ฟังที่เป็นที่ถกเถียงแล้วก็เป็นที่พูดถึงในวงกว้างนะครับเกี่ยวกับสารอันตรายนะครับนั่นก็คือซีเซียมนะครับ137ครับคุณผู้ฟังซึ่งหลายๆคนเองเนี่ยอาจจะได้เห็นข่าวในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมเองเนี่ยก็จะพูดถึงนะครับผลกระทบต่อร่างกายและสิ่งแวดล้อมครับคุณผู้ฟังเกี่ยวกับสารซีเซียม137นะครับโดยอันตรายนะครับจากสารซีเซียม137นะครับจะมีผลต่อร่างกายนะครับที่เป็นความเสี่ยงที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้ครับคุณผู้ฟังซึ่งสารซีเซียม137นี้นะครับกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่มีการตรวจพบวัตถุดังกล่าวนะครับที่หายไปหรือว่าถูกลักลอบนะครับนำออกไปซึ่งเป็นอันตรายอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นสารกัมมันตรังสีจะส่งผลนะครับต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากนะครับคุณผู้ฟังโดยสารดังกล่าวครับคุณผู้ฟังก็มีความอันตรายนะครับซึ่งเป็นสารกัมมันตรังสีชนิดหนึ่งที่หากสัมผัสนะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆอาจจะนะครับไม่มีผลต่อร่างกายที่ชัดเจนแต่ถ้าหากสัมผัสในระยะเวลานานนะครับและปริมาณสูงจะเริ่มมีอาการที่ส่งผลต่อร่างกายดังต่อไปนี้นะคุณผู้ฟังซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับเกิดการมีผื่นแดงนะครับขึ้นตามผิวหนังผมร่วงเซลล์ตายเป็นแผลเปื่อยเกิดเนื้อเส้นใยเป็นจำนวนมากที่ปอดเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับเกิดต้อกระจกทั้งนี้นะครับอาการมากหรือว่าน้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับปริมาณรังสีที่ได้รับเข้าไปอวัยวะที่ได้รับการสัมผัสและก็ในส่วนของอายุของผู้ได้รับรังสีนะครับเมื่อได้รับเข้าไปในร่างกายแล้วจะกระจายไปทั่วร่างกายส่วนใหญ่นะครับสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อและส่วนน้อยนะครับจะอยู่ในตับแล้วก็ไขกระดูกแต่จะถูกขับออกทางเหงื่อและปัสสาวะนั่นเองนะครับถ้าหากสัมผัสหรือว่าได้รับรังสีดังกล่าวครับคุณผู้ฟังในปริมาณที่มากหรือว่าเป็นระยะเวลานานอย่างต่อเนื่องก็อาจจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือว่าลูคีเมียได้ครับคุณผู้ฟังขณะเดียวกันนะครับในสารดังกล่าวนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งโอกาสที่จะเป็นมะเร็งนั่นก็คือต้องทานอาหารที่ปนเปื้อนสารซีเซียมนะครับ137เป็นระยะเวลานานอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าหากสูดดมหรือว่ารับเข้าไปด้วยความเข้มข้นสูงหรือเป็นระยะเวลาพอสมควรครับก็จะก่อให้เกิดมะเร็งกับอวัยวะที่สัมผัสด้วยเช่นเดียวกันครับคุณผู้ฟังเราพูดถึงเกี่ยวกับผลกระทบทางด้านของสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับสารดังกล่าวครับคุณผู้ฟังซึ่งถ้าหากมีการปนเปื้อนนะครับของสารดังกล่าวเนี่ยสามารถตกค้างอยู่ในสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำพืชสัตว์ จากนั้นนะครับการแพร่สู่ร่างกายมนุษย์หรือว่าคนนะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเองเนี่ยรับประทานมาจากเนื้อสัตว์นั่นเองครับคุณผู้ฟังและถ้าหากในส่วนของท่อของสารซีเซียมนะครับ137ดังกล่าวเนี่ยถูกนำไปขายยังที่โรงแปรรูปเหล็กนะครับหรือว่าถูกหลอมในเตาหลอมแล้วนะครับจะทำให้รังสีเนี่ยถูกปล่อยนะครับออกมาเป็นในส่วนของหมอกควันหรือว่าปล่องควันจะกระจายไปยังสิ่งแวดล้อมและก่อให้เกิดการปนเปื้อน ของรังสีนะครับเบต้าและแกมมาซึ่งจะเป็นสารก่อมะเร็งอย่างรุนแรงนะครับในสภาพแวดล้อมเป็นวงกว้างถ้าหากสารซีเซียม137นะครับปนเปื้อนไปยังสิ่งแวดล้อมเช่นแหล่งน้ำหรือว่าน้ำใต้ดินน้ำผิวดินก็จะนำไปสู่การเกิดมะเร็งในอนาคตได้ทั้งนี้นะครับผู้ครอบครองทั้งในส่วนของร้านรับซื้อของเก่าโรงงานรีไซเคิลโรงงานหลอมเหล็กนะครับที่รับท่อหุ้มดังกล่าวไปนะครับผู้ครอบครองนะครับถือว่ากำลังตกอยู่ในอันตรายครับคุณผู้ฟังหากนำไปกองนะครับไว้ตากฝนนะครับนำไปชะล้างนะครับสารปนเปื้อนดังกล่าวในน้ำนะครับก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแน่นอนในส่วนกรณีถ้าหากในส่วนของการสัมผัสสารซีเซียมไปแล้วคุณผู้ฟังต้องทำอย่างไรโดยสารซีเซียมนะครับ137เนี่ยมีลักษณะเป็นของแข็งคล้ายกับผงเกลือสามารถฟุ้งกระจายได้นะครับเมื่อแตกออกจากที่ห่อหุ้มไว้ข้อมูลนะครับจากกรมการแพทย์เผยนะครับว่าอาการที่พบหลังจากที่ได้มีการสัมผัสสารดังกล่าวนะครับจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มอาการซึ่งอาการที่1นั่นก็คือระบบผลิตเลือดนะครับระบบทางเดินอาหารและระบบทางประสาทกลางกรณีที่รับสารรังสีบางส่วนของร่างกายนะครับหรือว่าปริมาณไม่สูงทำให้เกิดทางด้านของอาการทางด้านผิวหนังจากรังสีโดยมีปัจจัยสำคัญนั่นก็คือปริมาณรังสีนะครับที่ได้รับระยะเวลาที่สัมผัสระยะห่างนะครับจากแหล่งกำเนิดรังสีและมีการใช้อุปกรณ์ป้องกันรังสีหรือไม่หากเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับจะไม่ส่งผลอันตรายที่เห็นผลอย่างได้ชัดทันทีแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็สามารถก่อให้เกิดความเสียหายขนาดสูงได้ถ้าหากมีการสัมผัสในระยะเวลานานและถ้าสะสมในระยะเวลานานก็ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้เช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังการที่ป้องกันหรือว่าการที่จะปฏิบัติตามในส่วนของข้อแนะนำต่างๆของแพทย์เองเนี่ยเราก็ต้องมีการติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าหากมีการติดตามหรือว่าในพื้นที่ใดที่มีความเสี่ยงเองนะครับก็ต้องมีการรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้สารเนี่ยกระจายไปยังวงกว้างไปมากกว่านี้นะครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะทำให้คนแต่ละพื้นที่เนี่ยปลอดภัยแล้วก็ไม่ให้สารดังกล่าวเนี่ยกระจายไปทั่วประเทศไทยนะครับก็สามารถสโคปแล้วก็จำกัดอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวและควบคุมได้นั่นเองนะครับก็อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังอย่าลืมดูแลสุขภาพเองนะครับก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ห่างไกลต่อโรคถ้าหากเรามีการออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอรับประทานอาหารที่ดีนะครับก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยปลอดภัยต่อโรคแล้วก็มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงนั่นเองนะครับ ในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังสกู๊ปพิเศษนะครับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ควบคู่กับทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ซึ่งแนวทางการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหนึ่งในพระราชดำริที่มีพระราชประสงค์ให้ราษฎรทั่วประเทศรู้จักใช้ชีวิตด้วยความพอดี เช่นเดียวกับพระราชดำริทฤษฎีใหม่ที่ให้ราษฎรรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แนวพระราชดำริทั้งสองนี้เป็นที่ประจักษ์และยอมรับไปทั่วโลกว่าสามารถทำให้ผู้ปฏิบัติอยู่ดีมีสุขสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้แก่ครอบครัว ไม่เพียงแต่เกษตรกรเท่านั้นผู้ประกอบการธุรกิจทุกระดับที่นำแนวพระราชดำรินี้ไปปรับใช้ก็สามารถดำรงกิจการอยู่ได้อย่างมั่นคงยั่งยืนภายใต้กระแสยุคโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลก
และทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็จะมุ่งไปสู่คำสามคำด้วยกัน ก็คือสมดุลมั่นคงและยั่งยืน มากกว่าจะมุ่งไปที่รวย ความร่ำรวยอย่างไม่รู้จบ ความไม่มีขอบเขต มีความโลภขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา แต่ผลสุดท้ายในชีวิตจริง มันไม่สามารถจะทำอะไรได้อย่างนั้น แล้วความจริงเมื่อเราทำประพฤติตัวอย่างนี้แล้ว เราสามารถช่วยเหลือโลกได้ในส่วนรวม ประเทศชาติของเรานั้นโชคดีเหลือเกิน เรายังมีดินน้ำลมไฟที่สมบูรณ์แม้กระทั่งทำลายกันอยู่ทุกวัน แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีความสมบูรณ์อยู่ เพียงแต่ว่าเราหยุดทำลายซะฟื้นฟูไอ้สิ่งที่เสียไปให้กลับคืนมา แล้วก็ทำบริหารจัดการแต่ความพอดี และให้เหมาะสมกับสภาพและขีดความสามารถของพวกเรา นั่นแหละครับ ความยั่งยืนก็จะเกิดขึ้น
ทั้งนี้ราษฎรจักสามารถอยู่อย่างพอเพียงได้ก็ต้องพึ่งพาธรรมชาติด้วยเช่นกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงทุ่มเทศึกษาหาแนวทางในการปรับปรุงบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์เพื่อเอื้อประโยชน์ต่ออาชีพการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ของราษฎร ปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาคือการใช้หญ้าแฝกพืชมหัศจรรย์ช่วยในการอนุรักษ์ดินและน้ำซึ่งทรงรณรงค์ให้หน่วยงานต่างๆร่วมกันส่งเสริมเนื่องจากรากของแฝกมีคุณสมบัติที่ดีทั้งป้องกันการชะล้างของหน้าดินและทำให้ดินร่วนซุย ปัญหาดินเปรี้ยวในพื้นที่ภาคใต้อย่างที่จังหวัดนราธิวาสนับเป็นปัญหาสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ทำการแก้ไขในลักษณะการแกล้งดิน ซึ่งผลสำเร็จทำให้ดินเปรี้ยวจัดในพื้นที่มีสภาพดีสามารถเพาะปลูกพืชและทำนาปลูกข้าวได้ ปัจจุบันมีการขยายผลนำไปปรับปรุงบำรุงดินในพื้นที่จังหวัดนครนายกและนครศรีธรรมราช ช่วยให้ราษฎรมีพื้นที่ทำกินเพิ่มขึ้น กลไกสำคัญอีกประการหนึ่งที่ช่วยบริหารจัดการน้ำที่เรียกว่าแก้มลิงนั้น นับเป็นโครงการพระราชดำริที่ช่วยแก้ไขทั้งปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงน้ำแล้งในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ โดยทรงใช้หลักธรรมชาติของลิงที่อมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้มแล้วค่อยๆนำออกมากินภายหลังมาเป็นแบบอย่างในการเก็บกักน้ำ นับเป็นวิธีอันชาญฉลาดที่สามารถนำไปปรับใช้กับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งให้ประชาชนได้เป็นอย่างดี ไม่เพียงแต่ชาวชนบทเท่านั้นที่ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือแต่คนเมืองก็ได้รับพระมหากรุณาเช่นกัน โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาจราจรของกรุงเทพมหานคร ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงศึกษาหาแนวทางมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสะพานพระราม 8 เชื่อมโยงกับทางคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนี ซึ่งผลสำเร็จสามารถบรรเทาการจราจรที่แออัดบริเวณสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า และยังรองรับการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างสองฝั่งพระนครได้เป็นอย่างดีส่งผลให้เกิดความสะดวกในการสัญจรมากยิ่งขึ้น จากการที่ทรงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรทั่วทุกภูมิภาคทำให้นานาประเทศต่างตระหนักรู้ถึงพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของราษฎร ซึ่งหลายประเทศได้ขอพระราชทานความช่วยเหลือในลักษณะโครงการพระราชดำริ อย่างที่ศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซัวหลัก 22 สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ปัจจุบันศูนย์แห่งนี้ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งทั้งด้านการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชาวลาวและยังเป็นต้นแบบขยายผลไปสู่การพัฒนาในแขวงต่างๆด้วย จะเห็นว่าพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่เพียงส่งผลให้ราษฎรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังประโยชน์แก่ราษฎรประเทศเพื่อนบ้านซึ่งได้สร้างรอยยิ้มอย่างสุขใจแก่ทุกคน ปัจจุบันการดำเนินงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการสามารถสร้างประโยชน์อย่างยั่งยืนแก่ราษฎรโดยมีมูลนิธิชัยพัฒนาที่ทรงจัดตั้งขึ้นทำหน้าที่บริหารจัดการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนทั่วอาณาจักรที่ส่งผลโดยรวมถึงประเทศชาติเป็นสำคัญ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย